เก็บเองเล่นเองสบายใจครับ โล่ง ไม่มีใครตาม เดี๋ยวมีคนจะมาฝั่งแม่เหรอ เป็นไงเล่นเมื่อวานพับจี ร่วมกิจกรรม
ไม่ได้ลงครับ ไปเป็นแอดมินให้เฉย
อ้าว อ๋อ
ถ้าห้องคนอื่นออกไปลงอยู่
อืม
First blood. First blood.
ที่หนึ่งมันแล้วแต่จังหวะและโอกาสครับดีโอ อะไรเดี๋ยวต่อ
The revived flight, The revived flight will arrive in one minute.
Cluster strike incoming. Target locked.
Engaging the enemies. Enemy down.
โหยิงบอทรัวเลยครับ
Friendly K nine unit incoming.
Chip terminal, Chip terminal is almost ready.
ใช่ TikTok เขาไม่ให้ creator ไอแอปหาเงินตัว
The safe zone is collapsing.
เจ้ก็เคยโดน ก็เลยไม่ได้โพสต์ มันไม่ให้ลงแอปหาเงินทุกชนิดที่เกี่ยวกับการเงิน บึนบึน โอ้ แมนครับ
Airdrop, airdrop incoming.
The airdrop is coming.
เลยจ้ารถบรรทุก
Airdrop has been, Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive, flight will arrive in one.
Cluster strike incoming. Target locked.
Skill chip ready for upgrade. Skill chip ready for upgrade.
Friendly canine unit incoming.
เนาะไปอีกวะ หมาดัน ใช่ครับ เป็นหัวแคลน เอส พี เอส อี Sport Club อ้าวรถเด้
Cluster strike incoming. Target locked.
หารถพ่อพอ
Airdrop is coming.
เอ้าแม่
อะไร
มอสลวก ไม่ได้นี่มันสำคัญ ไม่ถอยมาให้หน่อยเหรอ ปาระเบิดใส่เลย
ถอยมันช้าดิ
Airdrop has been airdrop has been delivered. The revived flight will arrive. Will arrive.
สวัสดีครับน้องกรีน เฮ้ยมีใคร
รอแล้วต่อ
เออคนสแกนจัดการมาร์คแถวนี้แหละ
Friendly canine unit incoming. Cluster strike incoming.
บ้านหลังนู้นก็ มี
Target locked.
ข้างหลังก็มี มีไหมเหมือนรอยเท้ามาแมนยูแมนยู
The airdrop is coming.
ยิง ขา อะไรดีวะ
Airdrop.
Can't see in this car.
จะได้ย่อย <laughs> บอกเลยว่ากินข้าวเสร็จมาดูเกมจะได้ย่อยเฮ็ดอีหยังนี่อีหยังนี่
Half of the teams, half of the teams are eliminated. The revived flight will arrive.
Revived flight will arrive. Cluster strike incoming. Target locked.
ว้าโดนฆ่า
The airdrop is coming.
อีหยังใครจองคิวเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ๊ย
เอ้ามี ไหม
Chip terminal is almost ready.
<laughs> รถไหม
Airdrop has been delivered.
ไม่มี airdrop เลย
The safe zone is collapsing.
ตรงนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
Friendly K nine unit incoming.
ลูกไฟจัดการหมด
ป่าใกล้แล้วระเบิดใส่หรอ
มันขับมันเห็น โอ้ยเนาะ
สักหน่อยไหมระเบิดหมารถเนี่ย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฉันไม่ไปกับเธอหรอก โอ้ยดอกหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ได้อยู่ได้อยู่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เปิดพี่น้อง เฮ้ยอย่าชนนะเว้ย เฮ้ย
Airdrop, airdrop has been delivered.
ได้อยู่
นั่น
<laughs>
The revived flight will arrive in one minute.
อยู่ใส่ละคน เอาควางฟันไม่ถูก ยิงตายพะเนาะมาแล้วมาแล้ว
เนียนอยู่เนียนอยู่
แค่นี้ก็ดีใจแล้วกี่คนก็ช่าง
ทำอะไรอยู่ เดี๋ยวมันจะไป air strike ใส่บนหัวมัน
ตอนนี้เต็มมาสิครับ แคลนเต็มเลยตอนนี้
โอ้รถถังสองข้าง
เต็มเลยครับ อยากให้เข้าอยู่แต่แคลนเต็มอ่ะ
Airdrop is coming.
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เต็มจริงๆครับ
Airdrop, airdrop has been delivered.
บ่เด็กตั๋ว บ่เด็กตั๋ว วันนี้จะสมาธิเสียนิดหน่อยนะลูกเด้อ มีคนคุยด้วยสองคนไง
คนคุยนี่หมายถึงอะไร
คุยอยู่หน้า YouTube ไง คุณผู้ ชม
The revived flight, the revived flight will arrive in one minute.
ว้ายรถถังอยู่ข้างหลังตัวนี้ หมายถึงคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีแนวอื่นหรอก <laughs> รถถังครับ รถถังครับ
Chip terminal is almost ready.
แล้วก็แหลนครับ ข้างหลังครับ
Engaging the enemies.
คนนี้อย่างคือยิงแม่นแต่ว่า
The
Airdrop is coming.
แม่นแม่นเนาะ เฮ้ยรถรถรถ
Enemy vehicle is nearly done for.
Friendly K nine unit incoming.
ยิงมากเหรอ
Airdrop has been delivered.
หมากับอะไร
The last revived flight will arrive in one minute.
บักหลอย <laughs> ชอบหลอยอ่ะ เหนื่อยไหมอ่ะ <laughs> เฮ้ยข้างล่างรถผี ข้างล่างรถผี <laughs> รถถังยังอยู่ มีระเบิด เออ มีอยู่ลูกหนึ่ง มาร์กระวัง เสียงอะไรตื่นครับ <laughs> เสียงอีหยังตื่นครับ เดี๋ยวนะกดปล่อยระเบิดกัน <laughs> คว้างใส่ตัวเอง แม่เอ้ยแม่อยู่ในวง ถอยมาก็ได้ รถผี
Friendly canine unit incoming. Down to the last five teams.
Airdrop incoming.
Airdrop is coming.
เฮ้ยอีหยังอีหยังอีหยังรถผู้ใดพัง
Terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
เดี๋ยวแม่เห็นมันแล้ว
Friendly canine unit incoming.
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
The safe zone is collapsing.
อยู่ในบ้านตายไหมปืนหมดสองสองต้องหาที่หลบมาร์คมาแล้วข้างหลัง
Friendly canine unit incoming. Two teams left, getting close to victory.
มีไหมจ๊ะ airdrop แน่เลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาร์ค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  <laughs> เย้